ฮัลโหลทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุวรรณภูมิครับ
น่ารักที่สุด สามีกุ๊บกิ๊บ บี้ทัศภาคซี บินลัดฟ้าไปเซอร์ไพรส์กุ๊บกิ๊บถึงประเทศเกาหลี งานนี้บอกเลยว่า น่ารักมากๆ แฟนคลับต่างลงขัน บอกว่าบี้ไม่ควรมีคนเดียวบนโลกจริงๆแม่ก็เป็นทั้งคุณพ่อที่ดี สามีที่เลิศ
เอาละตอนนี้ผมเช็คอินเรียบร้อยแล้วก็มารอภรรยานะฮะแถวที่พักนะครับ ลองดูสิว่า เขาบอกว่าเขาเสร็จงานแล้ว แล้วก็กำลังออกมา มายืนรอฮะน่าจะเจอนะ น่าจะเจอแหละ เจอแล้วค่ะ เราเจอบุคคลนี้แล้วค่ะ อุ้ย เดินเหมือนเด็กม.ปลายเลยอ่ะ ครับ ครับ 안녕하세요. 안녕하세요, 저기요.
มาจริงๆด้วย
คิดถึงไหมคะ
ตกใจ เดินอยู่กันเนี่ย
เนี่ยทำให้เรารู้ว่า
ใครเรียกว่า ใครเรียกที่รัก
การที่อยู่เกาหลีคนเดียว มีคนเรียกที่รักนู่นนี่นั่นจะไม่ได้หันทันทีนะฮะ
ที่รักแล้วก็เสียงแบบคุ้นมากแล้วก็แบบ안녕하 세 요
น่ารักอ่ะแต่งตัวน่ารักจัง
안녕 하세 요 น่ารักไหมกำลังจะเอาไปหาอะไรกินเพิ่งนั่นลูกค้าเสร็จ แล้วกำลังจะไปเรือ
น้องบอกเราว่าจะมาหาจริงๆ
ไม่นึกว่าล้อเล่น ก็เห็นยังอยู่งานไปไหว้พระไปอะไรก็นึกว่าล้อเล่นแล้วลูกอ่ะหลุดรู้ปะเปาอ่ะพูด แต่ว่าแม่นึกว่าเปาอ่ะพูดเล่น ก็นึกว่าเปาพูดเล่น